สวัสดีพี่น้องครับทาง YouTube นะครับ ที่ช่องละน้อยลำเพลิน Official นะครับ พาไปเบิง
ศิลปินกลายรุ่นล้อกันก็เล่นหลัง อาศัยแฟน
พาไปเบิง
คอยส่งเสริมเด้อหมู่เจ้า
เทพธิดาอุ๋งอิ๋ง แห่งเมืองสวรรค์
ให้ไปหน้า
นะฮะ
แม่บ่ถอยคอยเร่งเชียร์โอ้ ยโอ้
โอ้อ้วนกินอีกแล้ว
ย ลีลา
กินอะไรอีก โห หมดแก้วแล้วดูดคำเดียวอ่ะ
มันหิวเนาะ
องค์อินทาคือนาคา
<laughs>
และอีกมากมายเทวา
มากมายเทวา
และนักว่าต่าง
อ่า
ต่างพากันสถิตอยู่
พระกันสถิตอยู่ มามือนี้
มามือนี่หลายองค์ยังบ่
มีอะไรองค์ยังบ่หู
เบิดบุญแล้ว
เหมือนบุญแล้ว
อยู่สวรรค์
อยู่สวรรค์
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
อืม
ขอวันท่าองค์หญิงเจ้ามีเรื่องหยังสิบอกกล่าว
วันนี้พี่เดมอนเป็นเป็น
เอิ้นเทวดานางฟ้ามามื้อนี้เกิดเหตุแท้มีเรื่องใดน้อท่านองค์
เป็นพี่เพื่อนเหรอ
ไม่นะ
หญิง
พี่เด
เกิด
ใช่ไหม
มอนเป็นพี่ไงเป็นพี่
เหตุที่ยังบนสวรรค์ของเฮาล่ะท่าน
อ้าวเหรอ
ของกุมารน้อยไง
อ๋อเหรอ
ที่พ่อเอิ้นพวกเจ้ามาเมื่อนี้ มันมีเรื่องต้องบอกกล่าว ตอนนี้ หลายองค์ ได้เมิดบุญอยู่สวรรค์น้ำพรแล้ว ต้องลงไปเกิดอยู่เมืองมนุษย์โลกเท่านั้น
พ่อองค์อินเอ้ย เสียพวกลูกๆลงไปเกิดยังเมืองมนุษย์มันแมนบ่ เมืองมนุษย์น่ะสุดแสนสิวุ่นวาย
แม่นแล้ว
โรคภัยไข้เจ็บก็หลาย บ่ไปบ่ได้บ่พ่อองค์อิน
แม่นแล้วพระองค์ บ่ได้ดอกลูกเอ้ย มันเป็นเวรเป็นกรรมของพวกเจ้า ตอนนี้ นางปทุมมา และนางอัคคี ได้ทำพิธีขอลูกกับพ่อ พวกเจ้าสี่องค์ ฟังคำสั่งพ่อให้ดี
พวกเจ้าฟังดี
พ่อขอสั่งให้พวกเจ้าไปเกิดกับนางปทุมมา อย่าไปเกิดกับนางอัคคีเป็นเด็ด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 ขาด
พ่อองค์อินเอ้ย เป็นหยังคือบ่ให้ลูกๆทั้งสี่คนไปเกิดกับนางอัคคีล่ะพระองค์
<laughs> เพราะว่านางอัคคี นางเป็นคนใจร้ายใจบ่ดีนะลูกเอ้ย
แล้วหม่อมฉันแล้วเพคะพระองค์สิได้ลงไปเกิดอยู่บ่เพคะ
อืม ไปไปแล้วเนาะ พอสิให้พวกเจ้าไปเกิดเป็นเทพธิดาอยู่เมืองยักษ์กันแล้วกัน
บ่ไปเกิดอยู่เมืองยักษ์บ่ได้บ่เพคะพระองค์
บ่ได้ดอกลูกเอ้ยเพราะว่าหุ่นพวกเจ้ามันไก่สิเป็นยักษ์แล้ว
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ หม่อมสันขอลงไปเกิดเป็นบ้าได้บ่พระเจ้าค่ะ
แต่พอเกิดมึงก็บ้าแล้ว เหตุไฉนมึงถึงจะเกิดเป็นบ้า
เป็นบ้ามันดีพระเจ้าค่ะ
ดีแบบไหน
มันจังบ่ได้ซื้อหวยซื้อเบอร์คือพระองค์ มันจังบ่เสียเงิน
กูสิบอกมึงเด้อ
จ้า
เอาตัวเองให้รอดก่อนกันแล้วกัน นัดไผละบ่มืออื่นน่ะ
อะไรก็จะ
นัดไผไว้สิเมื่อบ้านมืออื่นน่ะ
โอ้ยบ่ได้นัดดอกพระองค์
น้องแน่นแน่นอนเลยกูว่า
ฮะ
น้องแน่นแน่นอนเลย
ผู้ดีเนาะพระองค์นี่
อีสังขะหนังซื้อยังไงก่อน
ฮะ
อีสังขะซื้อวางไงก่อน
แอนแอน
แน่นอีนึงนี่นี่
อีนี่ซื้อแน่น
อีนี่ซื้อแน่น
ตัวเองรอเขาหน่อยนะเดี๋ยวเขาจะกลับบ้านแล้ว
โอ้ยอีนี่บอกที่เป็นตัวเขาว่าเป็นดารานั่นน่ะ
อือ
เนี่ย
เขากลับบ้านเดือนที่แล้วเขาไม่ได้กลับไปหาเพราะว่าเขาเป็นพระเอก
เออ
เอ็ม วี อยู่พะนะ
โอ้เพิ่นว่า
โอ้ยบักผากมึงเอ้ย เทพธิดารัตนาพร
จ้า
แล้วเจ้าล่ะ อยากลงไปเกิดเป็นเมืองมนุษย์บ่
จ้า
เพราะว่าช่วงนี้เจ้าบ่ต้องลงไปเกิดอยู่เมืองมนุษย์หรอก
จ้า
มันแสนสิวุ่นวายเหลือเกินอยู่กับพ่อนี่แหละพักผ่อนให้เต็มที่ อย่าไปสนใจมนุษย์มนาปานนั้น
จ้า
ซุปมนุษย์ขี่เหม็น
โอ้
เอาละพอขอให้พวกเจ้าโชคดีทุกองค์กันแล้วกัน
เอา
พระเจ้าค่ะ
พ่อบ่ได้ถามหลาอยู่
ส่วน ถามยัง เสียให้ถามยังล่ะ
ถามไหม
โอ้ยเขาให้เกิดแล้วเห็นเขาตาย
แล้วเจ้าอยากลงไปเกิดอยู่เมืองมนุษย์บ่
ไปอยู่จ้า
อยากไปเกิดอยู่ไส
กับพ่อจ้า
ฮะ
ไปโอ้ ไปกับพ่อจ้า
โอ้ปวดปวดหัวน้ำอีหน่อยๆดิ ก็อยู่น้ำพรเนี่ยเราอยู่เทิงสวรรค์นี่ล่ะ
เออ
โอเคปะ
แมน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 
ช็อกโกแลตจ้ะ
ช็อกโกแลต อยู่น้ำพอนี่ละ
โอเคช็อกโกแลต
อยู่น้ำพอนี่ละอยู่น้ำพอนี่ละ
อ่า
ปนักถวายโอสถแก้ซ้ำในเพิ่น
ร้อน
บอกเพิ่นเศร้าถ่ายคลิปในเด้อจ้ะ
ร้อน
เป็นหยัง
ยังอ้อมสนามอยู่มือหนึ่งก็ได้
หูบอการถ่ายคลิปนี่คือหาเงินจ่ายค่าเลข เอาละ กูสิไปกองสลากก่อน
เอาไปหยังพระองค์
เผาแม่มันถิ่มมือนี่ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตประกาศจังหวัดหนึ่งครับ ขออนุญาตประกาศบอกพี่บอกน้องเด้อครับผมในช่วงที่ ทีมงานพระเอกลงไปแพรจตุปัจจัยจากพี่จากน้องทางคณะกรรมการเช็คยอดเงินเป็นที่เรียบร้อย รวม สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบสอง บาทเอาขอเสียงปรบมือครับผม
โอ้ยลงมาเถอะ
สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบสองบาทครับผมมอบไปทางคณะกรรมการเป็นที่เรียบร้อย
ลงมาพักผ่อนลงมาพักผ่อน เจ้าของบ่ไหวอยู่ก็ยังดันเล่นน้ำมูอยู่
อ่า ครับช่วงเวลาต่อจากนี้ภาพพี่พาน้องเข้าสู่ช่วงรับเรื่องต่อก่อนสั่งสรรค์ความสุขให้กับพี่กับน้อง
มาพักผ่อนผีเร็ว
ม้วนม้วนต่อกันได้เลยครับ ที่อุ๋งอิ๋งรัตนพรเพชรบ้านแพง
ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดควงเขา ลมเหนือพัดมาเบาเบา แต่ความเหงาเข้าเต็มห้องใจ จากนามาเกือบสองปี อยู่นาธานีเมืองไทย แอบกินถิ่นสะตอฟักใหญ่ แต่หัวใจห่วงหาบ้านเฮา ลมวอยวอย ใจลองลอยว่าเว คิดฮอดบ้านเฮาเทเด คิดเด คิดฮอดผู้บ่าว จากกันงานออกพรรษา สัญญาว่าสิคืนบ้านเฮา ได้นั่งเบิ่งบุญช่วงเฮือหม่องเก่า หม่องสองเฮานัดกันนั้นมา คำอายสั่งเสียงดังก้องอยู่วอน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 หัวใจเสิร์ชห่วงหา วอน ยามนอนก็กอดหมอนแทนอาย บอกเคยลืมมากะทิน ยังกินสะตอฟักใหญ่ ยามกินมากสะตอเถื่อใด ก็คิดใส่มากะทินบ้านเฮา คนอายคน คนหูเบาเอาง่าย สั่งให้รอคงบ่ถึงตาย สิโวยวายย้อนเด้ ผู้บ่าว อดใจละรออีกจักปี ถึงปีนี้นัดกันแล้วเปล่า ปีสิมาจังพอกันน้อเฮา น้องสิสาวคืนถิ่น กะทิน ฟอนน้ำกันในรอบสักก่อนกันละกันนะคะเด้อ เฮ้เฮ้ คำอายสั่งเสียงดังก้องอยู่วอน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  หัวใจเสิร์ชหา อ่อน ยามนอนก็กอดหมอนแทนอาย บอกเคยลืมมากะทิน ยังกินสะตอฟักใหญ่ ยามกินมากสะตอเถื่อใด ก็คิดใส่มากะทินบ้านเฮา
เพลงไม่มีลิขสิทธิ์นะเนี่ย เอาพี่น้องครับพอกันคลิปหน้าครับย่านลิขสิทธิ์จะได้ตัด